คุณผู้ชมคะจากประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักกับคลิปของคุณยายขายดอกไม้แล้วก็ไปบังคับให้ลูกค้าสาวที่เขากำลังตักบาตรอยู่ต่อหน้าพระสงฆ์ซื้อดอกไม้ในราคา 40 บาท แล้วก็มีคนบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ในขณะที่คุณยายคนนี้ค่ะกำลังต่อว่าต่อขานตะโกนเสียงดังโวยวายแล้วก็บังคับให้ลูกค้าสาวรายนี้ ซื้อดอกไม้จากเธอที่ยัดเข้าไปใส่ในมือในราคา 40 บาท ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งต่อหน้าพระสงฆ์แล้วก็ผู้คนจำนวนมากหลังจากนั้นค่ะมีคนเข้ามาให้ข้อมูลมากมายค่ะว่าคุณยายในคลิปนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนทั้งยังระบุด้วยนะคะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีได้ลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องนี้จนกระทั่งไปพบตัวคุณยายแม่ค้าที่อยู่ในคลิปและเปิดใจเป็นข้อมูลอีกด้านติดตามจากรายงานของคุณไพจิตร พานนท์ค่ะ
นี่เป็นภาพคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์และพูดถึงมากที่สุดบนโลกออนไลน์ขณะนี้ ภาพพฤติกรรมของหญิงสูงวัยที่บางคนขนานนามว่ามนุษย์ยาย ขายดอกไม้อยู่บริเวณตลาดสมภพอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแสดงให้เห็นว่ายายคนนี้นำดอกไม้ใส่มือผู้หญิง พร้อมเรียกเก็บเงิน 40 บาท ทั้งที่ไม่มีการตกลงซื้อ คุณยายจึงโวยวายรั้งตัวไว้ไม่ให้ไป จนกว่าจะยอมจ่ายเงิน จนประชาชนบริเวณนั้นต้องเข้ามาช่วยห้าม เพราะยายคนดังกล่าวไม่ยอมปล่อยตัว เราลงพื้นที่ตลาดสมภพและทราบว่าคุณยายในคลิปขายของที่ตลาดสมภพเป็นประจำนานกว่า 2 ปีแล้ว ยายอ้างว่าเหตุการณ์ในคลิปเธอไม่ได้ยัดเยียดดอกไม้ให้ เพียงแต่นำดอกไม้ไปยื่นข้างๆ ขณะที่คู่กรณีกำลังใส่บาตร จากนั้นคู่กรณีก็หยิบดอกไม้เธอใส่บาตรพระไป เธอจึงเรียกเก็บเงินค่าดอกไม้ เพราะถือว่าคู่กรณีซื้อดอกไม้เธอ
แล้วเรียกว่ายัดเยียดไม่ได้เกี่ยวถามเขาดูก็ได้ฉันก็ขายของฉันอย่างนี้ ไม่ได้ยัดเยียดเขาก็ฟ้ามือฉันก็ยังพูดกับเขาอ่ะบอกว่าฟ้ามือแล้วมันมาจ่ายเงินได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม พอเขาไปเขาใส่บาตรเรียบร้อยเขาก็บอกเขาเขาก็ให้ตังค์กันทุกคนก็พูดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่จ่ายแล้วฉันก็จับมือเนี่ยเธอต้องจ่ายนะเธอจ่าย5 บาทแล้วไงเธอก็จ่ายแล้วมันพอจับมัน ก็วิ่งหนี ตำรวจตำรวจตำรวจนะไปหาตำรวจ ตำรวจตำรวจแล้วตำรวจก็มาก็ไปคุยกันเขาก็เคลียร์ให้ก็จ่ายฉัน40 บาท อ๋อไม่ใช่คือคล้ายๆว่า เราจับใช่ไหมเราจับแล้วมันจะหนีแล้วมันไม่จ่ายตังค์อ่ะฉันก็จับกระเป๋ามันเลย บอกว่าเธอก็จ่ายมันก็จบพอพูดแค่นี้จ่ายมันก็จบแล้วมึงไม่จ่ายก็จับอยู่งั้นแหละ
เราสอบถามแม่ค้าและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพฤติกรรมของยายมีลักษณะที่ปรากฏในคลิป และมีปากเสียงกับคนที่มาใส่บาตรอยู่บ่อยครั้ง ทุกครั้งเรื่องก็จบด้วยการตักเตือน เพราะทุกคนเห็นว่าเป็นผู้สูงอายุ แต่พฤติกรรมของยายเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นถึงขั้นกระชากคู่กรณี
เขาแบบว่ากำลังไหว้พระอยู่ใช่ป่ะกำลังจะถวายเงี้ยทีนี้แก อะไรอ่ะ เอามายื่นนะคนที่ใส่นั่นอยู่ใช่ไหมก็เลยว่าคิดว่าแกฝากใส่เงี้ย อืม
แต่จริงๆพี่แกไม่ได้ฝากใส่
ไม่ได้ฝากใส่พอนั่นน่ะคนนึกก็ฝากใส่ก็เลยจะลุกว่ากระชากคอไปเงี้ยประจำ
คือแกเป็นอย่างนี้มานานก็ทีนี้ตอนแรกไม่มีปัญหาหรอกตอนหลังเนี่ย มันก็ชักจะแรงขึ้น
แรงขึ้นยังไงอ่ะ
ก็อย่างเงี้ยแบบไป เอาดอกไม้ไปให้เขาแล้วก็ไปคิดตังค์เขาเกินราคาอะไรเงี้ย
นี่ไม่ใช่คลิปเหตุการณ์ครั้งแรกที่มีผู้นำมาเผยแพร่ก่อนหน้านี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2557 มีผู้นำคลิปมาโพสต์เป็นเหตุการณ์คล้ายกันซึ่งผู้โพสต์ระบุว่าเป็นคนเดียวกันอยู่บริเวณตลาดสมภพจังหวัดนครปฐมพฤติกรรมในคลิปเป็นการบังคับให้จ่ายเงินซื้อดอกไม้เช่นเดียวกันกับครั้งล่าสุด ปัจจุบันยายอาศัยอยู่กับลูกสาวที่ทำงานอยู่ในจังหวัดนครปฐมโดยพักอาศัยที่บ้านเอื้ออาทรไม่ไกลกับตลาดสมภพมาก ทุกเช้าจะนั่งรถเมล์มาขายดอกไม้และจะกลับไปที่พักช่วง 9 โมงเช้าของทุกวันส่วนเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามคู่กรณีเพื่อมาให้ปากคำก่อนจะพิจารณาว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ แม้พฤติกรรมของยายจะถูกนำมาเผยแพร่แต่ล่าสุดยังมีผู้บันทึกภาพเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันได้อีกโดยระบุว่าเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ไพจิตร พานนท์รายงาน